ครับวันนี้จะพามาดูวิธีถอด แป้นกดแตรรถ ดีแม็ค นะครับ ดีแม็ค ออนิว นะครับ ถอด แป้นกดแตร เครื่องมือที่ใช้ก็จะเป็นไขควงนะครับ ไขควงปากแฉกเนี่ยครับ ไขควงตรงๆนี่ครับ ยาวๆหน่อย ครับวิธีถอดก็ จะมีรูตรงนี้นะครับ ตรงข้างๆเนี้ยจะมีรูครับ เราใช้ไขควงนี้ เสียบเข้าไป ตามรูนี้ครับ ตรงๆครับ เสียบเข้าไปเลย ทั้งสองข้างนะครับ ข้างนี้ก็มี ข้างซ้าย ข้างขวานะครับ เสียบ ดันเข้าไปตรงๆอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่ก็จะเด้งออกมานะครับ ทางนี้ก็เสียบเหมือนกันครับ เสียบเข้าไปตรงๆครับ จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแป้น สวิตช์ กดแตร นะครับ ตัวนี้ไม่มีแอร์แบ็กนะครับ ปกติรถนี่มีแอร์แบ็ก แอร์แบ็กแตกลูกค้าไม่ได้ใส่แอร์แบ็กนะครับ ถ้าเราเสียบเข้าไปนะครับ ดูภายในครับ เสียบเข้าไปก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเสียบเข้ามาครับ ปึ๊บ มันก็จะมาดันกับ ไขควงจะมากดตรงนี้ครับ จะมากดตรงนี้ เคียวล็อกตรงนี้ก็จะหลุดออก ครับง่ายๆแค่นี้ครับ ถอด สวิตช์แตร ถอดที่กดแตรของ ดีแม็ค ครับง่ายๆ ประมาณนี้ครับผม